สวัสดีค่ะ วันนี้ผมจะมารีวิวกินเส้นแก้วนะคะ ดูนะคะ
อะไรนะคะ อะไรนะคะลูก
กินเส้นแก้วค่ะ
เขาเรียกว่า
เส้นแก้ว อร่อยไหมคะเพื่อนๆ
อร่อยปอปออร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
นี่นะคะ เส้นแก้ว มันจะเป็นแบบเวลาเคี้ยวมันจะเสียงแบบเป็นยังไงคะ
เป็นแบบกรุบกรุบ
ทานให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ เส้นมันเสียงดังนะลูกเสียง มันจะออกไมค์นะคะ เคี้ยว <laughs> ปอชอบ
กรุบมาก
ปอชอบกินอะไรกรุบ
เส้นแก้ว อันนี้ฉันเป็นน้องพลอย ที่
ๆเป็นเป่าๆนั่นแหละนะคะ
พอเสกลงกลายเป็นน้องพลอยปิ้ง
อ่ะกินเลยค่ะน้องบอย
ค่ะ
มีหมึกกรอบด้วยนะ
ค่ะ มันแบบอร่อย
อันนี้ก็ทานได้หรอก
<laughs> จุบน้ำซุปหน่อยนะ
ได้ อะไรจ้ะอะไรจ้ะ น้ำซุปมันอร่อยนะจ๊ะ อืม ทิชชู่ให้นะคะ
มันแบบพี่อร่อยมาก อือหือ ฟินมาก อุ๊ย อุ๊ย
อุ๊ย
ได้เส้นอะไรวันนี้อ่ะ
พูดว่าอย่างเงี้ย
ปะโบชอบพูดวะ
มันไม่พออะลูก เคี้ยวเลยเคี้ยว เคี้ยว ไปการใหม่
เป็นเพื่อนน่ารักจังเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหอมแก้มสักหน่อยนะ
ค่ะ <laughs> หอมแก้มเพื่อนๆเหรอ
อุ้ย
อุ๊ยอะไรอะคะ
หกอะค่ะ
หอมแก้มเพื่อนๆด้วยเหรอ ไหนไหนจุ๊บไหนทำทำจุ๊บเพื่อนๆจุ๊บ
เพื่อนๆน่ารัก
นั่นแหละ
เออมี หนึ่งสองสามซื้อพร้อมกันนะ
โอเค
เย้ กรุบ กีบกีบ กรุบ
กินเลยค่ะ
มันแบบ อร่อยมาก ดูเส้นแก้วสิคะ ฟินมาก
อืม
เมื่อไหร่จะได้กินวันเนี้ย
เคี้ยว อื้อหือ
อืมอืมเปิดไปไหนอีกแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ได้
นี่เหรอร้านที่บ๊อบบอกกินเหรอ
ใช่ค่ะ เสื้อจะหลุดแล้วเนี่ย แบบมันกรุบกรุบใช่ไหมคะ ไหนโชว์หมึกกรอบดิหมึกกรอบอยู่ตรงไหนหมึกกรอบ ไหนโชว์หมึกกรอบให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะนี่หมึกกรอบ
มามีโชว์ อันนี้ด้วย
อ่าโชว์โชว์ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เส้นแก้ว น้ำซุป
ไม่ได้กินเลยเนี่ย
ซุปน้ำด้วยค่ะ โอ้ โอ้โหสุดยอดเลย อุ้ย อ่ะซุปน้ำซุป อุ๊ย
อร่อยไหมคะเพื่อนเพื่อน
เอา พอ
เพื่อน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 ๆอยากกินด้วยไหมคะ
อืม เอา ศอกโดนอ่ะกรุบกรุบต่อเลยจ้ากรุบกรุบต่อเลยจ้า
จ้า
อีกหน่อยนึงอ่าได้ได้ได้
เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงเพื่อนๆกำลังดูอยู่ค่ะ เพื่อนๆกำลังดูอยู่เพื่อนๆเนี่ยค่ะอยู่ในอยู่ในโทรศัพท์เนี่ยค่ะเพื่อนๆกำลังดูน้องอยู่นะคะ
เพื่อนเพื่อนอยู่ตรงไหน เพื่อนเพื่อนอยู่ในโทรศัพท์ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ที่โรงเรียนเหรอ
ใช่อยู่ที่โรงเรียนด้วยแต่ตอนนี้เพื่อนๆกลับมาแล้วกลับมาจากโรงเรียนแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ
เพื่อนๆก็กลับมาดู YouTube นี่ไงกลับมาดูเป่าเปาดูช่องเป่าเปา อ่ะเคี้ยว เคี้ยวโชว์เพื่อนๆเพื่อนๆจะได้หิวตาม เคี้ยว เคี้ยวก่อนดิเคี้ยวใส่ไมค์ อยากให้เพื่อนๆฟังความ
โอ้ยหิวจังเลย
ให้เพื่อนๆฟังความกรอบอ่ะ กรอบของเส้นอ่ะ เคี้ยว โอเค วางไม่ได้ <laughs> มันเป็นไงคะ มันกรุบมาก
เนี่ย มันเที่ยวอี
อะไร ไหนทำท่าใหม่ดิ เป็นไรนะ
อี
หมั่นเคี้ยวเพื่อนๆเหรอ โอ้หมั่นเคี้ยวเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้มันมีใส่น้ำซุปให้แล้วนะ นี่ เนี่ย
อืมง่ายง่าย
ฟินไหมลูก
ไอ้เมาอยู่ไหนอะมามี ไม่ดราม่านะ อ่ะ
<laughs> ไม่ โอ้โห โชว์ไหลแล้ว ไม่ดราม่านะ พูดเหมือนใครอ่ะ
พูดเหมือนขันติ
พูดเหมือนพี่ขันติเหรอคะ
อย่าอย่าพูดว่ามีพี่นะ
พี่ขันติไง
อย่าพูดว่ามีพี่นะ
เหรอ
มีแต่ขันติ
อ๋อ เหมือนขันติ โอเค โอเค ไม่พี่ก็ไม่พี่ ชัดมาก
มันแบบ อือหือ
แบบยังไงคะ
มันแบบ อร่อยมาก มันเที่ยวเพื่อนๆนะลูก
โอ้โห เหมือนเพื่อนเพื่อนนะลูก อ่ะคุณแม่อะ เฮ้ย
ขอสู้ๆนะคะ
ได้ค่ะ โอเคค่ะ โอเคยังคะ
โอเคแล้วค่ะ
เส้นแก้วมันจะมีความแบบยังไงคะ
กรุบกรุบค่ะ
texture มันกรุบกรุบกรุบ
อืม
กินเลยดิ ทะลึ่งทะเลนจริงๆเด็กเลย กินลูกกินจะได้นอน โอ้ยเบาๆเบาๆ เคี้ยวเลย ทำทำ
อุ๊ย กินอันนี้ มันมีชิมด้วยไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะเป่าๆกินเลยลูก หนูมิก็อิ่มแล้วอะ
อืมไหนลองชิมให้ดูสิ มาชวนกัน มามีมาชวนกันเถอะ เชียฟ ขอใส่น้ำซุปหน่อยนะจ๊ะ ซุป
อย่าขูดอย่าขูดอย่าเอาส้อมขูดมันเดี๋ยวมันจะดัง ดังใส่ในไมค์นะคะไม่ได้นะคะ
เอ้ยก็ ผักมันติดอะแม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะลูกไม่เป็นไร เดี๋ยวส้อมมันจะขูดกับชามจะเสียงดังนะลูกนะ
เออ ล้างให้
เคี้ยวเลยค่ะเคี้ยวน่ะน่ะเห็นไหมเสียงดังจริงๆด้วยเห็นไหม
เราฝึกเวิร์กเล่นให้ดูนะคะ ตาแบบ เป็นฟ้า ดูนี่นะ เต็มให้ดูนะจ๊ะ อิ่มแล้วค่ะ
โอเค อิ่มจริงไหมเนี่ย
อิ่มจริงค่ะ
งั้นบอกเพื่อนๆวันนี้ปอปอขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ
เอิ่มเพื่อนๆเบาๆขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆบ้านเพื่อนๆอยู่นู่น บ้านเบาๆอยู่นี่
อย่าลืมกดอะไร
อย่าลืมกดแชร์ด้วยกระดิ่งกระดิ่งนะ กิ้งกิ้งแบบนี้ไหนลองกดสิ
กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งกด subscribe ด้วยนะคะ
กด subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็กด บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะสวยๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอาใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบายยายบ
ย จุ๊บไดู้
ส่งหัวใจให้
ส่งหัวใจ ทำยังไงหัวใจไม่ใช่
แบบนี้เหรอ
แบบนี้
บ๊ายบาย
แบบนี้แบบนี้ ทำเป็นไหมหัวใจ
แบบนี้เหรอ
<laughs> เดี๋ยวปอไปหัดทำหัวใจก่อนนะเพื่อนๆ โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ เออทำอย่างนั้นแหละ
ส่งกล้อง